เอ้ยซาร่า
Way through.
นั่นแหละ อู้เฮ้ยได้อยู่แล้วก็เน้น
Son Heung-min!
โอ้ยโอ้ แล้วดูทีมครับนี่ก็สายเจาะกลางเหลือเกินนะครับผมก็สายมุ่งอ่ะวันเนี้ยเพิ่งลงจาก stream ครับยังไงคลิปนี้ขอสักห้าร้อยไลค์แล้วกันนะเราจะไปลองสายปั่น Blitz Curler อะไรที่มาใหม่แบบทุกคนแบบว้าวอ่ะอยากกลับมาล่ากันอีกครั้งอ่ะ ดูครับสามคนเมสซี่เชฟเชนโกรูมินิเก้ครับ ปังปังว่ะ สามคนนี้นะจุกไว้แต่เรานี่ไงมาดิ ไม่รู้ว่าทุกคนแพ้ชนะเสมอขอสักห้าร้อยไลค์ให้กับคลิปนี้ครับเพิ่งลง
In these idyllic conditions, conditions which are certainly
stream มา แล้วก็มาลอง
playing their part in creating a glorious ambience.
กันก่อนครับเราก็สายมุ่ง
It's quite a struggle to get in here, points of access hard to come by, and an awful lot of people
คือ ได้อยู่ คือเราก็ มุ่งปั่นอย่างเดียวนะทุกคนนะ ใครได้ก็ขอให้ได้ สนุกครับสายปั่น
gathering to get through the gates. But
กำลังจะ เกลื่อนเซิร์ฟอีกสักหนึ่ง
regardless of that, there's a great feel here
ถึงสองสัปดาห์ ไป
and much excitement for the game ahead.
นี่แหละ มองโม
Can he finish?
โอ้ยังเซฟอีก
Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นซอนหามุมแป๊บหามุม
That's very neat.
แป๊บหามุม
Oh, shooting chance!
โอ้ย
Oh,
นี่ไงมันยังไม่มา
nice. Just not quite.
โอ้โหเรา
Yep, certainly could have been something so much
มุ่งอย่างเดียวนะ เราปั่นอย่างเดียวนะครับ มา คือผมเป็นคนหนึ่งที่ยอมรับตรงๆว่าผมเป็นคนที่เล่นสายปั่นไม่เข้ามือมากๆนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะ คือผมเล่นไม่ได้อ่ะ มันแบบฝืนตัวเองไม่ได้จริงๆอะครับ
Mbappe gets onto it in a flash.
มาก่อน เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอเค
And that interception was most necessary.
อย่าโดนก่อนเป็นพอครับไม่งั้นนี่ลวนทั้งระบบผมบอกเลย
They've got to make this nice and quick.
ใจเย็นใจเย็นผมมาแบบนิ่งๆวันเนี้ย หลังจากลง stream มา
Well, Peter, at this stage we often focus on, on the creative and goal-scoring talent, but
ผมได้ฝึกวิชามาแล้วเว้ ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเพื่อน
I'm going to mention a defender in
ปั่นอย่างเดียวไม่สน ใครเขาก็น่าจะมุ่งข้าง
Lilian Thuram.
ในใช่ไหม
As good as they come for me,
มุ่งข้างในใช่ไหม
very strong and athletic and competent in every other department you care to mention.
เฮ้ย ล้ำไปดี เกือบไป แล้วไหมล่ะ
Just about the perfect defensive specimen.
เกือบไปแล้วไหมล่ะครับขอบคุณ ไลค์ด้วยนะครับจาน
Yeah, and I think often underrated.
มา ผมบอกเลย ไม่ซาร่าก็ซอนน่ะ นั่นไง <laughs> ไม่ซาร่าก็ซอนนะครับออกไปเลยอ่ะโอ้โห
Referee's given a throw.
ไม่ว่าจะใน stream หรือว่านอก stream นี่ก็ยังเหมือนเดิมนะการเล่น skill Blitz Curler อะไรของผมเนี่ย ใจเย็นนายมี
Cuts out the supply.
ไปก่อนครับ มา
Van Nistelrooy.
รอแป๊บรอแป๊บ โอเค โอ้โห
Oh, easy pickings there.
ไม่ละเอียดอีกแล้ว
Palmer.
ผมจะพยายามให้ ใจเย็นมากที่สุด
So we're still where we started right now.
สวย
Well timed, excellent interception.
มาก่อนมาก่อน
Robertson. And it's Son Heung-min.
ใจเย็นซอน
Gerrard.
โอ้โห
Thuram.
คือผมเป็นอะไรเนี่ย
For Palmer.
ยังหาจังหวะไม่ได้เลยแหละได้อยู่ได้อยู่ไปก่อนครับ ค้างก่อน
Robertson.
โอ้โหใจเย็น
Taken back almost at once.
มา ในมีสวย ยังอีก ยังเอาบอลขึ้นไปไม่ได้ ทรมานจริงคุณผู้ชม แต่เราขอแค่ปั่นลูกเดียวเอง
Robertson.
โอเค
Good spot, he's seen the run.
ขอแค่ปั่นลูก เดียว รู้ทันอีก โอ้โห
Julia.
เออแต่ถ้าคนมีสมาธิผมว่าเขาก็ดักง่าย
Thuram did well to emerge with the ball.
นะ
That's a contest to keep an eye on.
ใจเย็น เฮ้ย มา โอเค
And he's intervened well there.
มาก่อน
Petit.
มาก่อน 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 เฮ้ย
Great ball, and he's Mbappe!
โอ้ เอ้ย เอ้ย เอาโอเค
That's an untidy challenge.
ฟาวดิจ้าเนอะถูกต้อง
Free kick given.
อืม ทักทาย สนักเลยนะพี
The referee has resisted the temptation to go to his pocket.
่ โอ้ โห
It's just a stern lecture.
ผมยังปั่นได้ไม่กี่ลูกเองเนี่ยพี่ล่อเสาไปแล้วอะครับ คือผมยังไม่ชงไม่เฉียวไม่อะไรเลยอะมามามา
Still waiting for the game's first breakthrough goal.
วิ่งไปเพื่อน
Van Nistelrooy.
โอเค ใจเย็นใจเย็น โอ้โห ไม่เข้าบอลด้วย ไม่เข้าบอลด้วยมา สวยสาระ
Wriggles his way through.
นั่นแหละ
Chance!
โอ้
And the follow-up!
โอ้ไม่เข้าอีก โอ้ยสามเหลี่ยมเล
Oh, nearly,
ย
but nearly is nothing.
โอ้โห วนจนได้
Gerrard certainly could have
อืม
and should have made more of that.
ไม่อยากจะเชื่อ skill นี้มันล็อกคานล็อกเสานี่ว่า ใจเย็นใจเย็นเพื่อน
Reinildo.
อือหือโคตรเสียดาย หายกันนะถ้างั้นหายกันหายกัน
And it's Modric.
เฮ้ยทดหนึ่งใจหมดเถอะ
Metz looking to pass their way through.
หมด ไปก่อนโอเค
Oh, it's come loose.
มา
And the half-time whistle goes.
ยังศูนย์ศูนย์นะ
Well, perhaps not full of thrills and spills, but a game which has been of a very high level,
โอ้แต่ เสียดายซาร่าว่ะ จังหวะได้ ปั่นแบบ มันต้องมาทุกคน
certainly defensively, as both teams walked off unscathed.
แต่มันชอบไม่มาในไอดีผมไง
A tight affair,
คือมันอยู่ที่คนเล่นน่ะเข้าใจปะคือล่ามาไม่ได้แบบ
nil-nil at the break. So there was the first half.
ผมจะเก่งขึ้นเลยนะ เหมือนเดิม
Bayern Munich ended that first half in such a strong fashion.
เลย สวย
I think we'll just have to wait and see now if they can rekindle that drive and that determination.
ซา ลิบา สวยครับไป ชิง
It's been great commitment, and that has to be maintained in the second half.
วิ่งไปวิ่ง ไปช่อง นั้น นั่นแหละโอ้
An intriguing half, lacking only in goals.
โห มันไม่ยอมวิ่งให้หมดหมดไปวะ
The score nil.
เฮ้ยได้อยู่ แล้วก็ เน้น
It's Son Heung-min!
โอ้ยโอ้เพื่อนอะไรเนี่ย
Rudiger attempts a clearance.
โอ้ยจอดจอมันยังล็อกเสาล็อกคานให้อีกเหรอวะ
Modric. Now it's Mbappe.
มาก่อน
Bayern Munich can breathe again, just.
ก็เวอร์เกิน
Oh, that's brilliantly defended, though.
ได้อยู่
It looked destined for a goal.
สวย ใจเย็น
And here's Mohamed Salah.
วนก่อน หาเหลี่ยม หาเหลี่ยม แล้ว
Mohamed Salah!
เข้ามือ
Oh, fine stop from the keeper.
เสียดาย
Mohamed Salah actually didn't do an awful lot wrong, to be honest.
มันต้องได้ ประตูแล้วไหมล่ะ ได้อยู่ครับ
Modric.
ใจเย็นโอ้โห อย่าบอก
To
นะว่าแซง
be a runner.
ลูมินิเก้
Oh, what a ball! Rummenigge!
โอ้โหเข้าเลย
It's in!
เพื่อน
And that is the goal we've all been yearning for.
จาน ลุมบูทรุมบูทสุด ว่ะ
There was no getting to that.
เปรี้ยง เดียวหาย
No getting to it at all. Expertly done.
โอ้โห
Well, Peter, I think the keeper knew straight away he was never going to get to it.
เอ อเกินไปว่ะคือแบบ
The attendance
เอาว่ะเอาลุมออกก็ดีมา
The manager can make a change for the first time in the game here.
เอาโอคาฟอร์เหรอ เออลุมออกก็ดีแหละ
Let's draw first blood here.
สวย
Look, you can't deny that it's a blow, but this game is far from unsalvageable.
ไปก่อนไปก่อนได้อยู่ ได้อยู่โอ้โหร้อนเลย มาครับนายมี
Alexander Arnold.
สวย
So, Jim, what are you thinking?
อีกที
Look,
รุด
they may be winning it.
ฝานิด
And Van Nistelrooy! Oh, the ball's run loose here.
ให้ผมสักลูกเถอะ
Oh, that was no routine save.
นะ ผมขอร้องแหละ
That's very, very good. You can't ask for much more than that.
ให้ผมได้แบบเออปลอบใจก็ได้นะ
Bayern Munich with their first corner.
ก็จะแบบ ใจร้ายกันเกินเกมนี้
First in the game for either side, actually.
แล้วก็
Rudiger gets it away.
เอ้ย
Bayern Munich showing a bit more urgency now, and to be honest, Peter, this is what's required.
ถ้าสอง ศูนย์นี่ ดับฝัน นะ ถ้าสองศูนย์นี่ดับฝันนะ
There is an irresistible, irrepressible look about them here.
โอเครถดัก เฉย
Well, the question now is whether they can sustain it.
มาก่อนใจเย็นใจเย็นเติมไป Wait a minute โอเคครับ
And it's Petit.
โอ้โหสายตานี่โคตรโง่อะ ใจเย็น
Alexander Arnold.
นั่นแหละไม่ถึงอีกเอ้ยอู้หูไม่ได้
They'll want to make the most of this turnover.
ไปแล้วเบอร์แคมป์
Forward it goes.
เฮ้ยเขาปาดเขาปาดเขาปาดสวย
Brilliantly cut out.
ขอเถอะวะ
They may end up with some regret with this tactic,
ลูกเดียวเอง ในมีแทง
but you have to admire their commitment to goals.
เบาจัดโดนเถอะดู ทรง
Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks.
ไปก่อนครับวิ่งวิ่ง เพื่อนวิ่ง
Bayern Munich must do something here and very quickly.
แล้วสวย
All they need is one big chance, and it may do the trick.
ตา ล็อก โอ้ ของจริงว่ะ
That's just playing it safe and simple.
เกม รับอะไรทุกอย่างมันใช่อ่ะ
And it's Petit.
นะครับเอาสองศูนย์ไปสองศูนย์ไป
Shevchenko.
เฮ้ยได้อยู่
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
นั่นแหละนั่นแหละครับจ่ายอย่างนี้เพื่อนแพ้ไปเถอะโอ้โหฟอร์มอย่างนี้
And here's Van Nistelrooy.
แล้วบอกพี่ใช้ Blitz Curler
Two added minutes has been indicated.
นะครับ ฟอร์มอย่างน
And the counter is on.
ี้ ทดสองโอเคเงือกสุดท้าย
Moved on forwards.
ไป
So what can they make of this?
โอเคโอเคได้
Well, that's beautifully weighted.
อยู่ได้อยู่นะจบจบไปเออจบไปครับ
That's that.
นั่นแหละ
So in the end, one goal did it.
สุด ยอดไหมล่ะ
An exciting encounter where both sides
โคตรเอาอ่ะโคตรของโคตรเอา